สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถสวยๆนะคะ คันนี้เครื่องดีค่ะ เพราะเครื่องเพิ่งโอเวอร์ฮอนมาใหม่นะคะ ไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ Isuzu d-max รถปี ศูนย์หก ค่ะ ข้าวหลามตัด เครื่องดี โอเวอร์ฮอนมาใหม่เรียบร้อยนะคะ ช่วงล่างดีขับขี่ได้ปกติ สีสันรอบคันยังดูดีค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลานะคะ อย่างเช่นกันชนหน้านะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด ขับทางไกลได้สบายค่ะ ภายในสวยด้วยนะคะ แอร์เย็นเพลงมีฟัง มีจอ Android สามารถใช้งานกันได้ปกติ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ สนใจโทรเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ โทรไปคุยกันโดยตรง นัดหมายไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ